ฝนตกก่อนถึงตัวเมืองซำเหนือประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ มากับอากาศเย็นครับ หมู่บ้านชนบทระหว่างทาง
บนทางเดินแสนไกล ที่ฉันนั้นเดินลำพัง เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจ ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป
มาฮอดแล้วครับ แขวงหัวพันยินดีต้อนรับครับ ดินแดนเมืองหนาวที่ลาวเหนือครับ แขวงหัวพัน มาฮอดแล้วครับ
เติมแรง
ประตูเข้าเมืองสวยงามหลายพี่น้องเป็นรูปหัวใจโค้งเลยครับ มาฮอดแล้วครับ เมืองซำเหนือแขวงหัวพันครับ เมืองหนาวอากาศเย็นแห้งพี่น้องครับ ทางเข้าตัวเมืองซำเหนือครับ ร้านค้าหลายขนาดเลย โอ้วิวงามหลายพี่น้อง ท้องฟ้าก็งามเหมือนกันนะคักหลาย วิวงามหลายพี่น้อง ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ กับการเดินทางที่ยาวไกลพี่น้อง นั่งรถโดยสารแปดโมงเช้าฮอดซำเหนือสี่โมงแลงพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้ว